กลุ่มที่ไม่เสริมข้าวงอกก่อนนะคะ เอ ดี จี จะอยู่ที่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กรัมค่ะ หรือว่า
ไม่ไม่เสริมใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะกลุ่มที่ไม่เสริม
ไม่เสริม
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กรัมค่ะ หรือว่า สิบห้าจุดห้าสาม กรัมต่อตัวต่อวันค่ะ ค่า เอ ซี อาร์ จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ค่ะ คือกินไป เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก กรัม น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นหนึ่งขีด ค่ะส่วนต้นทุน
อืม
ต่อตัวจะอยู่ที่ ต้นทุนต่อตัวจะเป็น หนึ่งจุดสองสาม บาทค่ะ ต้นทุนทั้งหมด สิบแปดจุดห้าสอง บาทค่ะ ใช้อาหารไปทั้งหมด สองจุดหกเจ็ด กิโลกรัม
สองโล
ต่อตัวนะพี่อันนี้ต่อตัว
ต่อตัว
สิบห้าวันที่ผ่านมา
สิบห้าวัน
ครับนี่ต่อตัวถ้าแปดตัวก็เริ่มไปอีก
คูณไป
ครับ ก็จะเป็น
อืม
แปดตัวคูณสองก็จะสิบหกวันละสิบหกกิโล
สิบหก
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ให้อาหารวันละประมาณนี้ น้ำหนักแห้ง
อืม
ครับ
รวมกับรวมอะไรแล้ว
ครับ
กลุ่มที่สองเป็นยังไงนะ กลุ่มที่สองนี่คือกลุ่มที่
กลุ่มที่เสริมอ่า
กลุ่มที่ กลุ่มที่เสริมข้างนอกนะครับ กลุ่มที่เสริมข้างนอกไอ้ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่หกร้อยสามสิบสามกรัม นะครับ
น้ำหนักเริ่มต้น
น้ำหนักเริ่มต้นครับอยู่ที่หกร้อยสามสิบสามกรัม
อืม
เราเลี้ยงไปสิบห้าวัน
เลี้ยงไปสิบห้าวันมันเพิ่มขึ้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดกรัม หรือตัวละ สิบหกจุดเจ็ดสาม กรัมต่อตัวต่อวัน
อืม
ตอนนี้แต่น้ำหนักแปดขีดกว่า
ตัวหนึ่ง
ครับเฉลี่ยค่าเฉลี่ยทั้งฝูง
เฉลี่ยเฉลี่ยแปดขีดครับ ทั้งฝูง
อืม
ต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่ใช้หาไปทั้งหมดนะครับ สองหมื่นเจ็ด
สองโล
ร้อยแปดสิบแปด
ครับ
กรัมครับ
ประมาณยี่สิบโล
เฉลี่ย ต่อวันนะครับคือ สองจุดห้าเก้าแปด ต่อวันต่อตัวครับต่อตัวคือ
กิโล
ต่อตัว
สองจุดสองจุดห้าเก้าแปด
สิบห้าวันเลี้ยงมาสิบห้าวันใช้ไปสองกิโล
ใช้ ใช้ไปสองกิโลสองกิโลครึ่ง
บาทต่อตัว
เป็นกี่บาท
ตัวหนึ่งกินประมาณสองกิโล
คิดเป็น
สิบห้าวันนะครับ
สิบห้าวัน
คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหก บาท ต่อตัว
ต่อวัน
ต่อวัน
ก็คือ
อืม
ก็คือกลุ่มที่เสริมข้าวงอก
กลุ่มที่เสริมข้อ
จะมีต้นทุนถูกกว่า
ต้นทุนใช้ไปทั้งหมด ต้นทุนที่ใช้ไปทั้งหมดในสิบห้าวันนี้คือ สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง บาท
แล้วไอ้ที่ไม่เสียกี่บาทเนาะ
เออจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าสอง บาท
เกือบบาทหนึ่ง เกือบบาทหนึ่ง
อืม
ลดต้นทุนคือเลี้ยงไปสิบห้าวันเนี่ย
ลดต้น ครับ
เฉพาะข้อมูลสิบห้าวันเลยพี่
เฉพาะข้อมูลสิบห้าวัน ลดต้นทุนไป
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ครับ
อืมก็ยึดต่างกันไม่มาก
ครับ
แต่ว่าเราเราสามารถที่จะสรรหาวัตถุดิบก็คือเช่นอ่ะ อ่ะลำอ่าคุณภาพเนาะหนึ่งมันต่ำก็คือการใช้แกลบมาบดแล้วก็ผสมกับไปข้าวนิดนึง แต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยลำเนี่ยบางบางฤดูกาลเนี่ยกิโลละเก้าบาท
เดี๋ยวช่วง
แต่ อ่าใช่ใช่อ่าหกบาทถึงเก้าบาททีนี้จริงๆที่ที่เคยใช้มาแต่ถ้าเรามีการใช้ข้าวงอก ทดแทนลำ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ราคามันที่ต่างกันเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
นะคะคือคุณภาพมันได้กว่า ค่ะ
หนึ่งเรื่องอาหารต้นทุนก็ลดแล้วการเจริญเติบโตก็ยังก็ยังอ่า หมายถึงว่าใช้อาหาร น้อยกว่า
ค่ะ
เพิ่มขึ้นหนึ่งขีด
ค่ะ
นั้น
อืม
สรุปก็คือเฉพาะสิบห้าวันเนี่ยกลุ่มที่เสริมก็ยังยังมีภาษีกว่ายังไงว่า
อือฮึ
เล้งหรือว่าตัวเลขมันก็มันก็ยัง
โตการเจริญ
โตกว่า
การจะโตมันดี
เติบโตก็ยังดีดีอยู่ต้น
ดีกว่า
อืม
โตดีกว่าแต่ต้นทุนถูกกว่าก็ยัง
ต้นถูก
ค่ะ
ไปในทิศทางที่ ที่จะลดต้นทุนได้สำหรับข้าวงอก
อืม ค่ะอย่างมันเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายด้วย
ทุกบ้านมี
ทุกวัน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็อย่างเช่นลำลำขาดตลาดนี่เฮ้ยจะไปหาอะไรเราใช้ข้าวงอกแทนดีกว่าเนาะเพราะว่าข้าวเปลือกทุกบ้านมี
ได้
ครับ
ช่วงฤดูกาลที่ข้าวไม่ได้ราราคาเราเอาตัวนั้นมาทดแทนวัตถุดิบเป็นอาหารสัตว์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แค่เพิ่มวิธีการขึ้นมาอีกหน่อยนึงเอาไปแช่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะที่โครงการหรือว่าหน่วยงานเข้ามาให้มีส่วนร่วมกับเกษตรกรตรงนี้ค่ะจะได้เป็นใช่ค่ะจะได้ไปต่อยอดให้กับหลายๆท่าน
ทางเลือก คิดดูว่า
เป็น Data ตรงนี้ไป
ถ้าเราศึกษาต่อไปอีกนะครับอันนี้แค่สิบห้าวันยังไม่จบนะครับเรามาดูอีก
ค่ะ
สี่สิบห้าวัน
ที มาดูยังมีเวลาอีกสี่สิบห้าวันที่จะศึกษาเพราะโครงการ
แต่เรามาดูที่ว่า
อือฮึ
นี้ตั้งโจทย์ไว้ที่สองเดือน
สองเดือน
นะครับเรามาดูตอน ทุกๆสิบห้าวันเราจะมาสรุปแบบนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณดวงดาวฟาร์มนะครับที่ให้ให้ความอนุเคราะห์ในการทดสอบครั้งนี้นะครับเรามาดู
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ